สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาอยู่กับช่อง Suksamran Channel นะคะ วันนี้เราจะมา
เซอร์ไพรส์วันเกิด
ของ ซี อี โอ ของเราเนี่ยเองจะเป็นไง ก็ไปชมกันเลยนะคะ ตอนนี้เขานั่งอยู่หลังบ้านแล้วก็กำลังแบบเตรียมของไปเลยนะ เอาพี่คิว เอา อุ๊ยลมแรงเนี่ยต้องไปในบ้านนะคะ ตะกี้มันออกมานะ
เออเมื่อกี้มันเดินออกมา
ใช่โอ้ยฉันว่าต้องไปจุดในบ้าน ก็แบบไม่รู้ว่าเขาแอบรู้หรือเปล่านะเพราะเมื่อกี้เขาเดินมาหลังบ้านไอ้หน้าบ้าน น่ากูบอกแล้วไปจุดในบ้าน
จุดในบ้านจุดในบ้านนะ บอกฟังเด็กก่อนเนาะไม่ได้สักรูปเลยอ่ะคืออะไรวะ
เนียนนะทุกคน อย่าลงอย่า มันนั่นมัน นะทุกคน ไป เดี๋ยวทักใครอะ เอาละทุกคนจะดักหรือเปล่า
Happy birthday
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ปากปาก
Happy birthday to you Happy birthday
to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
to you
เป็นตัวอย่างที่ดีของ
โอ้ย
เย้อันนี้กินไม่ได้แล้วนะ
เมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีคนจะแผนแตก
ติดติวเลยนะ
ส่งเลิกลักมาก มามาไหนมาชิมหน่อย อันไหนของใครอะ
อยู่เนี่ย
ได้ของ
อะไร อันนี้หนมเปียกปูนค่ะอีบ้า
ก็แค่จำไม่ได้บ้าง
อืม อร่อยไหมต้นหอม
อืมตอหลาแกง
เกือบแผนแตก มาพูดกับกล้องก่อนนะ
เก่งเลยนิดนึงแล้วก็ปวดขา
ก็สำหรับปีนี้นะคะ
ตรง intro มันจะเร็วแล้วก็
เป็นวันเกิดเพลง
เดี๋ยว ตอนนั้นมันเกิดน้องนนท์นะเอาเลยนะ ขนมตาไล
อะไร
อันนี้หนมเปียกปูน
นะคะสำหรับปีนี้ก็เพลงอายุครบ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ ถ้าเกิดใครอยากเห็นคลิปของปีที่แล้วนะคะ สามารถกลับไปย้อนดูคลิปได้ที่ช่อง Suksamran Channel ค่ะ แล้วก็สำหรับปีนี้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
คือซ้อมหนัก